เป็นอัศจรรย์พันดวน ปีที่แล้วกับปีนี้จ้างหมอลำแพงขึ้นวงหนึ่งประมาณแปดหมื่นนะครับ ราคาหมอลำมันขึ้นราคานะครับ กาจะเอาวงดีๆมาให้เบิ่งตลอดนะครับสิบหกท่านว่า แพรวพราวแสงทอง
วันที่สิบหกโอ้แพรวพราว เอฟ ซี เยอะเลย
อันนี้ของแถมนะครับน้ำจิ้มสิบเจ็ดนี่ของจริงนะครับ
ทอง อืม
สาวน้อยเพชรบ้านแพง
โอ้ น้องอุ๋งอิงมานะครับวันที่สิบเจ็ดธันวาคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปด
แปด สิบแปดอีกวงหนึ่งของสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับสาวน้อย
อ๋อสาวน้อยลำเพลินโชว์
ลำเพลินโชว์
โอ้สาวน้อยสองคืนเลย
ครับ
สาวน้อย
สิบเก้า
วงหนึ่งวงสองครับประกาศแล้วนะครับตั้งแต่วันที่สิบห้า
โดย ครับทุกคนก็เข้าใจแล้วนะครับ ปีหน้านี้หมอลำอยู่แปด
ธันวาคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปดถึงวันที่ยี่สิบสอง
หมอลำอยู่หกวัน อีกสองวันก็เป็นคอนเสิร์ต
ธันวาคมสองพันห้าร้อย
ครับก็
หกสิบแปดครับ
หวังว่าทุกคนนะครับ
ครับก็ขอสวัสดีพี่น้องบ้านบัวขาวของเราอีกทีหนึ่งนะครับเนาะ ครับสวัสดีครับ พอพ่อกันมือแรกนะครับ มือแรกวันที่สิบเจ็ดนะครับ ก็ได้ก้าวกันนิดๆหน่อยๆบอกพ่อแม่พี่น้องมีแต่ข่าวดีให้ฟังนั่นแหละครับ มื้อนี้ก็เป็นมือสุดท้ายนะฮะมือสุดท้ายวันที่ยี่สิบสองนะครับเป็นของปฐมบันเทิงศิลป์นะครับก็ขอบคุณนะครับ ผมก่อนอื่นผมขอขอบคุณคณะกรรมการที่ตรงนี้นะฮะที่เพิ่นเสียสละเวลาแรงทรัพย์แรงกายนะฮะในการที่ให้มีงานสมโภชกับปูขาวเข้าเกิดขึ้นนะครับเป็นประจำทุกปีนะฮะโดยเฉพาะประธานนอกปีนี้คือเสี่ยหยีปั๊มน้ำมันปตทนะครับ ครับเสี่ยหยีนะครับ อ่ะ คุณหมอแพทย์นะครับคุณหมอแพทย์นายแพทย์นพพรวิทยาธิติพงศ์นะครับ นะ แล้วก็เฮทอนนะครับเฮทอนบัวขาวอะไรนะครับเฮทอนนะครับที่น้อยตั้งเสือเซ็งนะครับที่น้อยตั้งเสือเซ็ง เฮียพลนะครับห้างทองสาวรักษ์นะครับเฮียพล นะ เดี๋ยวบางนาตาได้เดี๋ยวผมโมจักซีจะว่ากันได้เอาเสียเซ็งนะฮะเอกธนามอเตอร์นะครับรัตดาเภสัชข้างบนนะครับ ผักบุ้งนะครับอ่านี่ อินดีโฟนนะครับเดี๋ยวนะอันนี้เอ่อมามาใหม่มาใหม่นะฮะกรรมการ มันลาดด้านเป็นยุตรงขามก็ไอ้โลตัสนะครับร้านโทรศัพท์นะครับ ไป อ๋อที่น้อยที่น้อยที่น้อย ไอ้จอเจริญนะครับโอ้ เอาปอลายใหม่ ปอถูกดีฮะปอถูกดีครับ ไปอีกเบิ้ลระบอก เบิ้ลระบอกครับไปอีกอ๋อ กระดกเภสัชนะครับกระดกเภสัชครับเอาเสียพงษ์นภาพรนะครับ เบิร์ดพอดีครับที่จริงกรรมการเขามีหลายคนหนีนะครับมีหลายคนหนีแต่เพิ่นเมื่อยนะครับบางครั้งเพิ่นเมื่อยนะตั้งจะกิ่วเนี่ยฮะริมแฟ่เนี่ยฮะเพิ่นก็ บอกใครขาเพิ่นก็บอกใครดีนะครับเป็นก็ได้บได้ขึ้นมากเหมือนนี้นะครับเนาะแต่เราเป็นอย่างครับการนี้แหละคือคณะกรรมการของเขาขอเสียงตบมือให้คณะกรรมการเขาทีนึงนะครับครับขอบคุณนะครับขอบคุณหลายๆครับขอบคุณหลายๆ งานสะโพกจะปูเฮ้านี่จะจัดเป็นประจำทุกปีนะครับอ่าแต่ละปีนี่ก็พยายามจะให้มันใหญ่ขึ้นจริงใหญ่ขึ้นดีขึ้นดีขึ้นเรื่อยๆนะฮะจากหกมือตอนนี้ว่าเป็นแปดมือแล้ว นะครับส่วนมาล่ำปีหน้านี่เดี๋ยวทางคุณหมอแพทย์เป็นที่บอกให้ฟังว่ามีขนาดไหนแน่นะครับเพิ่นจ้างกันด้วยครับเนี่ย มาล่ำจ้างล่วงหน้าเป็นปี บางคณะนี่จ้างล่วงหน้าสองปีก็บ่ได้ครับ คือดังที่กล่าวให้ฟังมือแรกนี่ว่า มีเงินกับจ้างก็ได้นะครับ ก็นี่แหละฮะเป็นสิ่งที่พยายามคณะกรรมการต้องพยายามที่จะ หาสิ่งดีๆให้กับพ่อแม่พี่น้องพวกเขาเฮาโดยเฉพาะจะปูเฮาปีดี เฮาได้โชคดีอย่างนึงตอนนี้ศาลจะปูเฮาก็สร้างแล้วแล้วนะครับก็ประมาณสิบสองล้านเลยครับ ประมาณสิบสองล้านโดยทางคุณหมอแพทย์เป็น support ออกไปก่อนนะครับ หาเงินใส่ดีเพิ่น <laughs> นะก็เลยเป็นความโชคดีของหลวงขาวของเฮานะครับได้ศาลเจ้าที่สวยงามนะครับอ่านะครับถ้าผู้ใดบ่ได้บาจะพูกับไปบาจะพูซะนะครับทีนี้คือสุดท้ายแล้วนะครับอ่า แล้วดับต่อไปนี่นะครับก็ว่าเป็นอย่างหลายนะครับเนาะเดี๋ยวผมจะให้คุณหมอแพทย์บอกให้ฟังว่าต่อไปนี่อ่าเพิ่นจะเฮ็ดแบบไหนนะฮะจากแนวไหนนะครับเนาะแล้วก็เดี๋ยวค่อยว่ากันอีกทีนึงนะครับเนาะอ่ะเรียนเชิญคุณหมอแพทย์ครับ
สวัสดีครับ
รถรถไฟก่อนครับ รถไฟครับ
แบบนี้เห็นคนครับอย่างนั้นไม่เห็นคนเห็นแต่ไฟ ครับก็เป็นประเพณีนะครับที่ต้องมา พบกันทุกปีนะครับวันสุดท้ายของงานนะครับ เอ่อเทียบเสียงกันนะยังยังมีแรงดีบ่เอาเกียดกันนะฟังนี่ สงสัยจะเบิดแห้งไปหลายแล้ว
เรามาอยู่ต้องกันนะครับ เดี๋ยวคุณแม่แพงพอดีหนาว
เป็นไงครับมีความสุขดีบ่เจ็ดมื้อที่ผ่านมา ครับ ก็ดีใจนะครับที่ทุกคนมีความสุขนะครับ ก็เป็นหน้าที่ของคณะกรรมการนะครับ ที่จะทำแบบใดก็ได้นะครับ ให้พี่น้องมีความสุขนะครับ เป็นการ ผ่อนคลายหลังจากที่เขาเคร่งเครียดมาเกือบเบิดปีนะครับ ใกล้จะปีใหม่แล้วก็เป็นการเติมพลังนะครับเติมพลังเพื่อจะ เดินทางสู่ปีต่อไปนะครับปีหกเจ็ดก็จะจบแล้วหลังจากนี้ครับปีหกแปดกำลังจะมานะครับ กาทุกคนนะครับ แฟนคลับทั้งหลายฮู้หรือยังปีหน้ามีวงใดแน่มาล่ำ ผมว่าฮู้เบิดละว่างอยู่นี่ นะ พี่ตีอยู่บ่ ผมจักละว่าเนี่ยพี่ตีเลย ปีหน้าก็มี มหรสพแปดมือคือเก่านะครับ
ปีหน้าแปดวันเหมือนเดิมนะครับ
แต่งานจะปูเนี่ยสิบเจ็ดถึงยี่สิบสองนะครับ สองมือแรกนี่ เป็นของแถม
ออเดิร์ฟเป็นออเดิร์ฟครับคุณอา
ครับ แถมไปแถมมาย่านยามนะครับกับเป็นแปดมือไปเรื่อยๆ ตอนนี้ ตอนนี้ยังไม่รู้ว่าจะแถมอีกสักปีนะครับเพราะมาล่ำขึ้นอัศจรรย์พันดวน ปีที่แล้วกับปีนี้จ้างมาล่ำแพงขึ้นวงหนึ่งประมาณแปดหมื่นนะครับ ราคาหมอลำมันขึ้นราคานะครับ เพราะฉะนั้นกะ กะ แต่ไงแต่ไงก็ตามนะครับ กาจะเอาวงดีๆมาให้เบิ่งตลอดนะครับ ครับปีหน้านะครับวันที่สิบห้า เวียงนะฤมล
วันที่สิบห้าธันวาคม
ผมจักอยู่บ่ ผมกับผมจักจะว่าเรากำลังดังนะครับเดี๋ยวนี้เพลงอย่างวันนี้อยู่
สองพันห้าร้อยหกสิบแปดนะครับ เวียงนฤมล
ติ๊กต็อก
เด้งดึง
เด้งเด้งครับเป็น ครับสิบห้าท่านว่านะครับเวียงนฤมล สิบหกท่านว่า แพรวพราวแสงทอง
วันที่สิบหกโอ้แพรวพราว เอฟ ซี เยอะเลย
อันนี้ของแถมนะครับน้ำจิ้ม
แพรวพราวแสงทอง
วันที่สิบเจ็ดนี่ของจริงนะครับ สาวน้อยเพชรบ้านแพง
โอ้ น้องอุ๋งอิงมานะครับวันที่สิบเจ็ดธันวาคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปด
แปด ไม่มาลืม สิบแปดอีกวงหนึ่งของสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับสาวน้อย
อ๋อสาวน้อยลำเพลินโชว์
ลำเพลินโชว์
โอ้สาวน้อยสองคืนเลย
ครับ
สาวน้อย
สิบเก้า
วงหนึ่งวงสองครับ
บอย ครับ บอยบอย
สิบเก้าบอยสิริชัยครับสิบเก้าครับ
วัน
บอย แม่นบ่
วันที่วันที่สิบแปดวงสาวน้อยลำเพลินโชว์
ยี่สิบ กะ เอ่อ อีสานอีสานบันเทิงศิลป์ อีสานนครศิลป์ก็จ้างทุกปีจำอะไรได้เลย
ครับก็ได้ ยี่สิบแต่อีสานนครศิลป์ นะครับ
ยี่สิบเอ็ดกะ
วันที่
เสียง
สิบเก้าบอยสิริ
มีหก
เสียงวิหกกับยี่สิบเสียงวิหก
ชัย วันที่
ยี่สิบสองกะ ปฐมบันเทิงศิลป์
ปฐมคือเก่าครับปฐม
ยี่สิบอีสานนครศิลป์
ครับกะ
วันที่ยี่สิบเอ็ด
ตอนนี้นะครับ ก็คิดว่าหาหมอลำที่
หมอลำเสียงวิหกนกพงศกร
ดีที่สุด จะไม่เบิ่งในปีหน้านะครับเพราะว่า
วันที่ยี่สิบสองก็
ดีกว่านี้ก็มี
ปฐมบันเทิงศิลป์นะครับเหมือนเดิม
แต่ว่าจ้างบ่ได้ ตอนนี้หมอลำมันคิวยาวนะครับก็ ก็คิดว่า จะได้ดีเนาะ
ประกาศแล้วนะครับตั้งแต่วันที่สิบห้า
ครับทุกคนก็เข้าใจแล้วนะครับปีหน้านี้หมอลำอยู่แปด
ธันวาคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปดถึงวันที่ยี่สิบสอง
หมอลำอยู่หกวัน อีกสองวันก็เป็นคอนเสิร์ต
ธันวาคมสองพันห้าร้อย
ครับก็
หกสิบแปดครับ
หวังว่าทุกคนนะครับจะมีความสุขนะครับ
วันที่สิบห้าก็จะเป็น
การมื้อนี้มื้อสุดท้ายแล้ว เบิ่ง
วงของเวียงนฤมล
รักษาร่างกายให้ดีนะครับรักษาสุขภาพให้แข็งแรงนะครับ
วันที่สิบหกธันวาคมก็จะเป็น
แล้วก็หลังจากนี้นะครับ
วงแพรวพราวแสงทอง
จะไปนอนตั้งหลักสักสองสามมื้อนะครับยังฟื้นเพราะว่าหลายคนสงสัยจะบ่ค่อยได้นอน
วันที่สิบแปดก็จะเป็นวงสาวน้อยเพชรบ้านแพง
ครับ ก็คงจะมีเรื่อง
วันที่สิบเก้า
ชี้แจงให้รับทราบ
ก็จะเป็นวงสาวน้อยลำเพลินโชว์ครับ
แค่นี้นะครับ ก็ขอบคุณครับที่ทุกท่าน มาเป็นกำลังใจให้กรรมการนะครับโดยการมาดูหมอลำเต็มทุกมือนะครับดีใจนะครับที่มีส่วนร่วมในการทำให้พวกเขามีความสุขขอบคุณครับ
ครับขอบคุณครับแต่ คณะกรรมการ <coughs> จัดงานก็ต้องขอขอบคุณนะครับนะขอบคุณพ่อแม่พี่น้องเฮาทุกผู้ทุกคนนะครับที่ได้
โลครับ เดี๋ยวเดี๋ยวประธานร้องเพลงให้ฟังนะครับ
ครับกะขอบคุณนะพี่น้องเฮาทุกผู้ทุกคนนะครับเนาะ
ปีหน้าเจอกันนะครับมีแต่คณะดังๆทั้งนั้นเลย
ที่ให้การสนับสนุนมาเบิ่งหมอลำเฮาทุกปีทุกปี
ปีหน้าก็เริ่มตั้งแต่วันที่สิบห้าธันวาคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปด
นะครับเพื่อที่ให้เป็นกำลังใจสำหรับคณะกรรมการเฮาจัดงานนี่นะ
จนถึง
หวังว่าปีหน้านะครับก็คงจะได้รับแรงสนับสนุนจากพี่น้องเฮาอีกเช่นเคยนะครับ
วันที่ยี่สิบสอง ธันวาคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปดนะครับงานเจ้าพ่อปู่บัวขาว
ใกล้ถึงปีใหม่แล้วนะครับเนาะ ฝากเสียงจากคณะกรรมการจัดงานยาปูบัวขาว
อำเภอกุฉินารายณ์จังหวัดกาฬสินธุ์นะครับ
ขออำนวยอวยพรอาราธนาคุณพระศรีรัตนตรัย
ก็จะมีวง
และสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายในสากลโลก
เวียงนฤมล
พร้อมด้วยสิ่งศักดิ์สิทธิ์ของแม่พี่น้องที่เคารพนับถือนะตลอดจนบารมีเจ้าพ่อปู่บัวขาวของเรา
มีแพรวพราวแสงทอง แล้วก็มี
จงปกปักรักษาคุ้มครอง
สาวน้อยเพชรบ้านแพงสาวน้อยลำเพลินโชว์
พี่น้องที่มาชมหมอลำอยู่ในครั้งนี้ และพี่น้องที่อยู่ทางบ้าน
แล้วก็บอยสิริชัย
ให้มีแต่ความสุขความเจริญคิดสิ่งใดก็ขอให้ได้สมความมุ่งมั่นปรารถนาทุกอย่างและขอให้พี่น้องอายุมั่นขวัญยืนเฮงเฮง
แล้วก็อีสานนครศิลป์ แล้วก็ หมอลำเสียงวิหกนกพงศกร
รวยรวยตลอดปีครับขอบคุณมากนะครับ
วันสุดท้ายก็ปฐมบันเทิงศิลป์นะครับตามนั้นนะครับ ปีหน้าเจอกันใหม่นะครับ